สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเอาล้อมาจอเร็ตมาแกะให้ดูกันนะครับล้อนี้จาก 7-Eleven ครับ139 บาทครับ ครับวันนี้รหัสที่ได้มานะครับเป็น BK ครับ231023นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ด้านในเราจะได้รถอะไรนะครับผม มาแกะดูกันเลยครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ แกะแล้วนะครับ ดูสิครับวันนี้ได้รถอะไรครับ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ เป็น Porsche นะครับ ครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มานะครับ เป็น Porsche นะครับ Taycan นะครับ Turbo S ครับ สเกลครับ1:63ครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กเป็นลายที่ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อยางครับตัวรถนะครับสีแดงนะครับ สีแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Porsche นะครับ นี่ครับ มีกระจกมองข้างนะครับรายละเอียดดีนะครับคันนี้ กระจกใสครับ ด้านหลังก็มีสกรีนนะครับ เป็นสกรีนเป็นว่าสกรีนว่า Porsche นะครับ ครับ ฝากระโปรงเปิดได้ครับ ครับส่วนที่ฝากระโปรงเปิดได้ครับ ด้านในก็จะมีเหมือนเป็นช่องเก็บของของเขานะครับ ตู้เปิดปิดครับ ล้อแม็กคาดว่าจะเป็นล้อแม็กลายพิเศษนะครับ ครับรายละเอียดตัวรถก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปลุ้นเอาในล้อมาจอเร็ตนะครับ รหัส23นะครับ1023ครับ วันนี้ก็ จบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับคราวหน้านะครับจะเอารถอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับ